ประทับใจตอนที่เรียน acting class แรกๆคือเขาก็จะนั่งนะ
ครับ
แต่ ไม่ได้นั่งเฉยๆแล้ว
ขอโทษครับคุณหอยเดี๋ยวผมเคลียร์ ไม่ มีหมูหลุดเข้ามา มีอุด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 นิดนิดอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมหาไม้ตีก่อนใครปล่อย ดูให้ดีครับดูให้ดีต้องขอโทษจริงๆครับ
หนูก็ว่าหนูได้ยิน
ขอโทษไม่มาหัวเราะมีสแครช
มันโชกครับมีการโชกเกิดขึ้น
อ๋อมีโชคเหรอฮะ ไม่ใช่หลุดไปเองหรอครับ
ครับ
ป้าครับ
โอ้ยเล่นแรงอ่ะ เขาได้
ไม่เห็นเขาเรียกกัน
ไม่พี่หอยอย่าเราไม่เรียกอย่างนั้นเราเรียกว่าป้าแก่
ป้าแก่
จากในตัวในบทละครใช่ไหม
ใช่บทต้องเรียกว่า
ใช่ค่ะมันอยู่ในหนังสืออยู่แล้ว
เยเจจีจ้าป้าแก่ยานิน
ถูก
อ๋อโอเค
เจอเขาครั้งแรกยังไงครับ
หนูลงไปนั่งปุ๊บนางก็เดินมาพี่ตาคะสวัสดีค่ะเนี่ยหนูชื่ออายนะคะหนูแบบอย่าอย่าอย่า
พี่จาเล่นละครเก่งอ่ะ
แบบคือต้องเบรกอะค่ะ
จะมาบอกวันเดียวเดี๋ยวจะไม่เหลือ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งตามสบายเลยฮะ
คนเดียวอ่ะ
เลือกนั่งเอา
เลือกนั่งเอาตามเบาะนะฮะอันนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีตั้ง5 คนเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องเมาส์อะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่แต่ว่าผมอยากรู้ว่าในบทที่เราเล่นเนี่ยแต่ละคนมีความสามารถพิเศษอะไรยังไงกันบ้างช่วยบอกหน่อยได้ไหมไอเป็นอะไร
ค่ะ หนูรับบทเป็นสุคนธรสค่ะสาวห้าวที่ได้กลิ่นวิญญาณ
ครับ
ได้มีการฝึก
ค่ะ
acting ยังไงครับธรรมดาเวลาก่อนที่จะเล่นมันต้องมี
มีซ้อม
การแสดงมีเรียนการแสดง
ซ้อม มีปิดตาไหมมีปิดตา
มีค่ะมีเหมือนหลับตาแล้วเราก็ต้องฝึกประสาทสัมผัสทั้ง
นี่ทำกันหมดไหมทำกันหมดทุก
หมดค่ะ
ทำกันหมด
คนทำกันหมดเลย
หมดอย่างเช่นถ้าสมมติว่า เอ็กซ์ไซส์ที่ฟังเสียงก็ต้องฟังทุกคนดมกลิ่นก็ต้องดมทุกคน
ของดมกลิ่นก่อนโดนอะไรบ้าง
ก็พวก กลิ่นเหม็นๆ
เห็นไหมเขาเข้า character นะก็พวกเขามีนะเขา
ก็พวก
ทิ้งรายละเอียดไว้นิดๆ
นี่มีความสามารถพิเศษหรือเป็นไซนัสฮะ
น่าจะอันที่สอง
แล้วถ้าถามไม่ถูกใจจะ
จะมาครอบใคร เขาให้ดมอะไรบ้าง
ดมมี รากเน่าๆของดอกไม้ค่ะที่แบบในแจกันแล้วคือแบบพอเปิดขึ้นมามันจะเหม็น
แล้วอะไรที่เหม็นที่สุดที่คุณโดนทดสอบ
เป็นกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนผ้าบางอย่าง
นี่มีคนบอกว่าเขาเนี่ยโดน
มันคืออะไรครับพวกเราอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่น้องคนนี้
เราไม่อยู่ค่ะ
อ๋อคริ
น้อง
สซี่อยู่
พิซซี่
ก็คือ
กลิ่นตดพี่หอย
ใช่
ไอ้ชอบคนเนี้ย
น้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เหม็นที่สุดที่ได้ดมในวันนั้น
ใช่
มันคืออะไรครับ
มันใช่เหมือนที่พี่ไอบอกเป็นผ้าอะไรสักอย่างไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่า
เราตอบไปว่าผ้าอะไรบ้าง
แต่เหม็นมาก แต่ไม่รู้เลยบอกไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเลยมันแบบอ๋อ
มันหืน
มันแบบอ่ะ
จะยอมเฉลย
มันเหมือนศพ
มันไม่ถึงขนาดนั้น
มันแบบ ไปเหยียบ
ดูดิพี่ซี่ก็น่ารักนะพอจะพูดเนี่ยเขาก็ต้องแบบมองหาแรงบันดาลใจไปเหยียบ
แล้วจริงๆแล้วเป็นอะไรครับ
ก็ครูก็เฉลยว่าเปิดมาปุ๊บเป็น ถุงเท้าพี่อายค่ะ
ถุงเท้า
เอาถุงเท้าของเราเอง
ถุงเท้าอาย
มันไม่ได้เหม็นขนาด นั้น
มันเป็นเพิ่งถอดแบบสดๆเลยก่อนเข้าเรียนแล้ววันนั้นใส่รองเท้าอะไรใส่รองเท้าแบบ
เฮ้ยคิซี่
ยัง
มันมา
เฮ้ย
เฮ้ยคนจะมองพี่ยังไงเนี่ย
แม่ น้องครับมองตั้งแต่น้องแล้ว ไม่ต้องส่งแล้วครับวันนี้จัดไปเต็มๆเลยครับจัดเต็มนี่ได้พิสูจน์กลิ่นไปแล้ว
ครับ
คนต่อมา น้องเป็นในบทฮะในบท
ยานินค่ะถอดจิต
ถอดจิตถอดจิตเขามีแบบฝึกหัดอะไรครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เหรอเขาให้ถอดเสื้ออะไรเสื้อผ้า
คือส่วนใหญ่ก็ ไม่ คือถอดจิตมันคือเราเหมือนกับมีสมาธิแบบอย่างแรงกล้าแล้วก็เอาจิตออกไปค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนจะนั่งนิ่งๆ
อ๋อ แล้วเราจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นหรือยังไงฮะ
คือพอออกไปเราก็จะเหมือนเป็นวิญญาณนะคะ
โอเค
คนต่อมามีความสามารถพิเศษอะไรในเรื่องคะ
เป็นยังไงคะ
ได้ยินเสียงค่ะ
วันนี้น้องเป็นได้ถ้วยมารยาท3 ปีซ้อนเหรอครับ
คืออย่างเงี้ย
โอ้ดูเรียบร้อยมากอ่ะ
ไม่คืออย่างเงี้ย
อยากรู้เหลือเกินเขาเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่คือว่าเป็นคนเรียบร้อยโดยกำเนิด
โอ้
ท่านหญิงแม่ก็สอนมาอย่างนี้ก็เลยแบบ
โอ้ย
แม่
เอามาเข้าเรื่องต่อเข้าเรื่อง
เดี๋ยวพาไปปั่นจักรยานซะเลยดิ
พี่หอยก็ความสามารถพิเศษก็คือในเรื่องเนี่ยได้ยินเสียงพี่หอย
ผี
ผีเหรอ
ไอ้แต่ผี
หุยแม่นว่ะ
มีปัญหากับพี่หลายครั้งแล้วนะครับ
ได้ยินเสียงแล้วมันเป็นยังไงแล้วแบบ
ก็จะหลอนๆเหมือนที่เราได้ยินกันอยู่เนี่ย
อ๋อเลยครับ
เริ่มมาก็ได้ยินเสียงพี่
เริ่มมา
ได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงผีพูด
หอย ใช่
ว่าเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่เขาจะพูดอะไรอย่างเราก็นะมีเรื่อง
ไหนลองฟังตอนนี้ซิว่าผีเตี้ยอยากได้อะไร
นี่นะเขา acting ดี
เขาอยากจะได้เก้าอี้ที่สูงกว่านี้เพื่อยก
อ๋อ ย้ายไปสิโอ้
ขา นอนดอนขึ้นมา
เก่ง
นี่
ครับ
ทำไมเขาช่างรู้ใจผมเหลือเกิน
ของคริสซี่ล่ะ
คนต่อมาคริสซี่ครับ
คริสซี่รับบทเป็นเนสิตางค่ะเป็นคนที่มองเห็นวิญญาณเป็นสาวหวานเรียบร้อยขี้อาย
โอ้เป็นจริงอย่างในบทเขาไหม
อืม
อ้าว
มีอีกตัวมาแล้วครับนอกจากหมูตอนนี้มี
เฮ้ยอ่ะ เขาเป็นคนยังไง
เป็นไงคริสซี่เป็นยังไง
ถ้าเขาเป็นคนยังไงจริงๆแล้ว
พี่ซี่เป็นคน
ซ่า
ซ่าซ่า
เอ้านี่เรียบร้อยดูภาพเหมือน
คือแบบ
ไม่ค่ะ
คือเป็นเด็กที่มีความคิดแล้วก็
เรียบร้อย พูดได้
แล้วก็
แบงค์ว่ะแล้วก็แบงค์
แบบตรงๆคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นใช่ค่ะ เห็นเด็กๆหน้าหวานๆอย่างนี้แต่จริงๆก็พูดทีก็เจ็บเหมือนกัน
เจ็บเหมือนแบบสมมติพี่ถามแบบเฮ้ยพี่ชี่พี่หอยหล่อไหมครับ
แรงค่ะแรง
พวกเราก็จะตอบ
ทุกคนก็อาจจะบ่ายเบี่ยงว่า
เออก็โอเค
ก็โอเคนะ
ก็น่ารักใช้ได้อะไรเงี้ย
ไม่แต่บางทีมองบางมุมเราก็อย่าไปดูที่แบบหน้าตาอะไรอย่างนี้เราก็ดูที่จิตใจพี่หอยอาจจะหล่อมาก
เราจะอ้อมใช่ไหม
อ้อมคริสซี่มาก็บอกหล่อหล่อ นี่ก็จะเป็น
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
นี่เรียกว่าหล่อเหรอ
ไอ้คำว่าหล่อเหรอไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงยักคิ้วให้พี่เมื่อกี้ไม่ได้เลยนะ มันดูเหยียดหยามมากเลยนะ พูดบอกว่าหล่อเหรอยังเฉยๆหล่อเหรอ
ไอ้ตรงกระดิกใช่ไหมโอ้ยแล้วมันแบบ
คิ้วกระดิกปั๊บดูเหยียดหยามทันทีเลย
ไม่ใช่คือว่าเล่นเป็นคริสซี่ตัวจริงมาไม่ว่าแบบโอ้พี่หอย
พี่ดูได้ตาเปล่าก็รู้ ว่าน้องไม่ได้คิดกับพี่อย่างนั้น
ต่อเนาะ
เป็นสาวหวานในเรื่องนะฮะแล้วก็จะได้เห็นวิญญาณเห็นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแคทนะครับ
แคทจะบทเป็นกรนำพาค่ะสาวไฮโซ
โอ้นี่หันมาเห็นแค่เข่าเขาเนี่ย เขาคุยกับเขาหน่อยหันไปเข่าเลยอ่ะ ว่าไงนะ
สัมผัสค่ะ
สัมผัสเป็นคนสัมผัส
ค่ะ
อืม
ไม่รู้หนูมองหน้าหนูขำอ่ะ
เหรอ
เสร็จละติดไปละตอนนี้
หน้าตา
ดูไม่ได้แล้วมองหน้าปุ๊บขำเลยอ่ะ
น้องแคทจริงๆแล้วน้องแคทบอกเลยว่านิสัยเป็นคนขำง่ายอยู่แล้ว
ไหนหันไปมองแคทดิ
คุณวิลลี่ครับไม่แพ้น้องอุดอูดผมเลยครับ
ทำไมฮะ
หัวล้อปั๊บหันไปเขื่อนแตกกระจาย
มีพุ่งด้วย
ถ้ากล้องจับไว้ทันจะเห็นว่าเขื่อนแตก
ทำไมหน้าเปียกๆกับหอย
หน้าพี่หอย
หน้าพี่มันก็โอเคสมมติ1 2 3จะเป็นคนขำง่ายขำง่ายตลอดเวลา
คนขำง่าย
ยังไงนะเจ็บอะไรตามค้างเหรอ เอาใหม่หันไปอันแน่ เป็นเล่นไปเลยนะ เล่นอะไรนะ
พี่หอย
อย่าไปแกล้งน้องนี่
หันหลังถามหันหลังถาม
เล่นเป็นอะไรวะ อะไรนะ
ก็
ข้างหลังยังหัวเราะ
ตอบไม่ได้แล้ว
ตอบไม่ได้ นี่เขาเป็นคน
สัมผัส
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไม
น้ำตาไหลแล้วนะพี่หอยทำน้องร้อง
คือทำไมเขาถึงรู้ว่าเขาหัวเราะง่ายขนาดนี้
ก็อะไรนิดนึงก็หัวเราะง่ายแบบ
เป็นคนขำง่ายเนาะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยแล้วไม่ค่อยแล้ว
กองเรามีเจ้าแม่ร้องไห้อยู่หนึ่งคน
ครับ
ใคร
ที่ไม่ว่าจะวันเกิดใครก็ร้อง
เหรอ
ค่ะ
คนไหนอะ
คนนี้ค่ะ
ทำไมฮะ
พี่ซี่ทำไมฮะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
วันนี้วันเกิดไอ้เปียกไอ้เปียกกำลังจัดไฟอยู่ วันเกิด
พี่ใช่ไหม
วันเกิดเปียกครับครับผม พี่ซี่ขอบคุณมาก ไม่เป็นไร